เมนูคั่วไก่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องสมุนไพรเราไปคั่วใส่กับเนื้อไก่ให้มันสุกครับ นี่ครับ คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันเข้ากับสมุนไพรครับผม พอไก่เริ่มสุกแล้วเราค่อยเติมน้ำครับ พอไก่สุกแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปครับ น้ำล้างครกนำครับผม ทีนี้ก็ต้มให้เปื่อยครับ เปื่อยได้ที่แล้วก็ใส่ผักลงไปครับ ผักสมุนไพร กะเพรา ใบมะกรูด ต้นหอมครับผม ตามด้วยใบมะขามครับผม มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ คั่วไก่ครับผม แซ่บๆนำกันครับ คั่วไก่ครับ คั่วไก่หอมๆครับ บ่าวบุญมาพาแซ่บ ฝากติดตามด้วยครับ